แทบไม่เชื่อสายตาทำสิ่งนี้ให้สามีที่รัก วินาทีชวนอึ้ง ธัญญ่าธัญญาเรศ กล้าทำต่อหน้ากล้อง คลิปเดียวคนดูเป็นล้าน เปิดโมเมนต์ธัญญาทำสิ่งนี้ให้สามีสุดที่รัก จนคนแห่ดูเกือบล้าน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารัก และยกให้ภรรยาเป็นเมียยืนหนึ่งระหว่างเป๊กสัญชัยเองตระกูล และธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล ทั้งคู่ใช้ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ด้วยกัน พร้อมลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน หลายคนได้เห็นโหมดคลั่งรักจากหนุ่มเป๊กไปแล้ว วันนี้เราจะพาไปชมความน่ารักจากฝั่งธัญญากันบ้างค่ะ ที่มีการเผยคลิปนาทีที่สาวธัญญายืนป้อนมาม่าในถ้วยให้กับสามี อร่อยจนสามียกนิ้วให้เลย คลิปนี้ทำหลายคนแห่ดูเฉียดล้าน และคอมเมนต์ชมความน่ารักสนั่นโซเชียล ทั้งบอกว่ารางวัลของความรักและอดทนในการรักษาครอบครัว สุดท้ายแล้วเมียที่หนึ่งค่ะ ใดๆคือพี่เป๊กรักพี่ธัญญาก็เลยเป็นที่หนึ่งมาตลอด รักกันนานๆนะคะ ดูแลกันจนแก่เลยนะคะ คุณได้เจอรักแท้แล้วเป็นกำลังใจค่ะ เขาบวชทุกห้าปี เขาก็คงจะเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่ง คุณธัญญาเขารักครอบครัว รักลูกน่ารัก พี่ทั้งสองคือตัวอย่างของคู่ชีวิตที่กว่าจะมีวันนี้ คือต้องอดทนเข้าใจ มองข้ามให้ได้คู่ชีวิต คือลึกซึ้งกว่าคู่รักมากมาย สุดท้ายแล้วครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่ควรรักษาไว้ให้ดีค่ะ